สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาถ่ายคลิปนะคะ ซึ่งเราจะมาถ่ายคลิปเป็นคลิปแบบว่า หลอกตาหรือลวงตาเรานะคะ เราจะให้ลองให้พ่อดูนะคะ ว่าพ่อจะตาไวไหมหรือหัวไวไหม รูปต่อไป
โลมาตาย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาถ่ายคลิปนะคะ ซึ่งเราจะมาถ่ายคลิป ก็คือมิวว่าได้เตรียมรูปภาพแล้วมันเหมือนเมื่อก่อนนี้ฮิตใน TikTok อ่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าฮิตหรือเปล่าไหนสักอย่างไม่น่าจะ YouTube หรือ TikTok นี่แหละ แล้วทีนี้ใช่ไหมคะทุกคนคือมิวก็ไปรวบรวมมันเป็นคลิปแบบว่า หลอกตาหรือลวงตาเรานะคะว่า ภาพนั้นอะจะเป็นสิ่งที่เราคิด ถ้าคนตาไวก็จะแบบอาจจะไม่ได้เห็น แม่ทุกคน รอดูพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะให้ลองให้พ่อดูนะคะ ว่าพ่อจะตาไวไหมหรือหัวไวไหมมาดูกัน ก็คือจะดูแค่วิบแวบเดียว แล้วพ่อก็ต้องบอกหนูว่ามันคือรูปอะไร
โอ้แว่นก็ไม่มี
แล้วหนูบอกให้พ่อเตรียมแว่นไปเตรียมแว่น
นั่นไงแว่นอยู่ตรงนั้น พูดถึงแว่นแว่นมาปั๊บ ต้องเข้าใจนะครับคนแก่ครับ
แว่นนี้ก็สามารถติดต่อได้นะคะ เบอร์อยู่ใต้ล่างโพสต์นี้ได้เลยนะคะ อยู่ตรงไหนนะพ่อ
ร้านแว่นตาเมืองไทยการแว่น
ร้านแว่น ตลาดทรัพย์สินนะคะ จะเป็นร้าน
หน้าตลาดทรัพย์สินชลบุรี
ไม้ๆเดี๋ยวแปะรูปไว้ให้โอเคทุกคน ถ้าหาไม่เจอสามารถติดต่อมาได้นะคะ
ใช่ครับ อ้าวแสงสว่างมาอีกแล้วแป๊บหนึ่ง
เขาเรียกว่าภาพอะไรนะทุกคน ภาพหลอกตาแบบอย่างเช่นอย่างเงี้ยแบบเป็นภาพถ่ายที่แบบหลอกตาเราอะเสื้อ หลุดหมด รอพ่อสักครู่นะคะ โชว์กล้องนี่ เอื้อ อีกอะ
ขอให้ชาน้ำออก
ทำอะไรอีกอะ
ตำ ครบ
เพื่อ
เมียให้ตำ
พ่อ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ถ่ายไม่ได้เสียงมันดัง แสบ
แป๊บนึงนะครับขั้นเวลา
ตา
พอดีเราจะทำแกงป่าขนมจีน
อุ้ย เพื่ออะไรเนี่ย ในพ่อเล่านี้ว่าทำไมพ่อถึงไม่ค่อยได้ออกมาออกคลิปเลย
อ๋อพอดีทำงานกลับมาก็เมื่อยล้า
ไม่ละแล้วก็ไม่มี energy
ไม่มีเวลาถ่ายคลิปไม่มีหรอกเยจี้อะไรเจอไหนไม่รู้จัก
ใช่เปล่า เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อผมปลอมมาติดพ่อเป็นคอนเทนต์นะคะ มาดูกันว่าพ่อจะหล่อแค่ไหนอ้าวน้อง อันนี้มาขึ้นมาขึ้นมา
有一个默认的。
จะมากินไปด้วยแล้วก็ไม่สนุกแล้วพ่อก็ไม่ดูว่าจะกินไหมวางไว้วางไว้ห้ามทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ดู แป๊บนึง หิวหิวเลิกงาน อ้าว
รูปแรกนะคะที่เราจะให้พ่อดูหนูว่าให้พ่อดูหนูจะให้พ่อดูแป๊บนึงแล้ว
โอ้ย อ้าว
เอาใหม่แล้วหนูจะให้พ่อดูนะคะ
ตอแหล
หนึ่งสองสาม คือรูปอะไร
หมา
หนูให้พ่อดูอีกทีมันคือรูปอะไร
หมา
ไม่ใช่
เอา
หนูรู้
รูปอะไร
เขาบอกว่าคนที่มี IQ สูงมันจะรู้
เอ้ามึงว่ากูโง่เหรอ
ไม่ใช่ ก็คือรูปอันนี้คนเขาหันนี้ แต่ว่าเขามีหมาไปด้วย
เอาอะไรมายืนยัน
เอานี่ไงหลายคน
วันนี้อาจจะเป็นแขนหมาก็ได้
ไม่ใช่ พ่อมันจะหนักกว่าที่หนูพูดเมื่อกี้นะ รูปต่อไป
อะไรวะ โลมาตาย
ไม่ใช่
โลมาคอขาด
เพราะไม่รู้จริงวะเนี่ย
ก็ไม่รู้ถ้ารู้ก็ตอบถูกแล้วเอง
นี่ก็คือรูปเวลาคนอยู่ในน้ำอ่ะหัวเงาก็จะอยู่ที่แล้วมันเป็นกระจก
หัวเปล่า
จริง รูปต่อไป
อันนี้รู้เลย
อะไร
แม่มึง
ไม่ใช่อันนี้รูปอะไร
เซ็กซี่แท้
โย้ย เดี๋ยวลงไปแม่ด่านะไม่ใช่รูปแม่อะ
อ่ะแล้วแม่มึงไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาใครอ่ะ
อันนี้หนูให้ดูภาพไม่ได้ให้ดูผู้หญิง
อ๋อนี่ขี้เหร่แล้วอย่างเงี้ย
ว้า
ชอบเลย
พูดเปลี่ยนเถอะอ่ะรูปที่สาม
คิงคอง
ไม่ใช่
คิงคองเหยียบรถ
ลิง แต่มันไม่ได้ทุบรถแต่พอดีมือมันอะพอดี เหมือนสมมติว่ารถพ่ออยู่พ่อไป ให้อาหารลิงใช่ไหมลิงเกาะรถแล้วลิงทำมืออย่างนี้พอดีมันพอดีกับรถ
เพื่ออะไร
อ้าวภาพหลอกตาไง
อ๋อ
นี่
คนอุ้มเด็ก
เนาะ
เด็กปัญญาอ่อนก็สอนได้อย่างเงี้ย หมาสองตัว
เอ้ยแล้วรูปก่อนหน้านี้ทำไมพูดอีกอย่าง นะรูปนี้ยาก
ฟังเข้าแล้ว
ตัวอะไร
หมา
ทำไมถึงรู้ว่าหมา
นี่ไงตัวมันนี่ปากมัน
แล้วเนี่ย
คนนั่งเก้าอี้
ดูดีๆ
ไม่ดูแล้วไง
คนเดียวกันนะเนี่ย คือเขาคือคนเดียวกันนี้ตัวปลอมกล่องเนี่ยคือของปลอม
อ๋อแล้วแต่มึงเลย
ขอบคุณนะคะทุกคนที่ชมคลิปจนจบนะคะ
เนาะจะจบแล้วเหรอ ชีวิตแฟนคลับอาจดูบ้าแต่ก็รู้จักคุณค่าของความรักนะ <laughs> ถ้าอยู่ๆหายไป
อยู่ที่เดิม
มึงให้เราทำอะไรเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยโปรดรู้ไว้เอาเงินหมด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วบ๊ายบายปิดกล้อง
ไปแล้วบ๊ายบายปิดกล้อง
젤로 확 깨는 상태. 젤로 확 깨는 상태.